สี่วิธีป้องกันหนูเข้ารถง่ายๆทำแบบนี้คนใช้รถต้องรู้ปัญหาหนูเข้ารถนะครับปัญหาระดับชาติเลย ใครเป็นบ้างนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้วิธีป้องกัน เราต้องรู้ลักษณะนิสัยของหนูก่อนทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับครูตั๋งบอกแบบนี้หนูจะเข้ารถนะครับมีอยู่สองปัจจัยก็คือที่อยู่อาศัยและอาหาร นะครับอ่าเราจะได้รู้สาเหตุของมันเราจะได้ป้องกันได้ถูกวิธีโอเคไหมทุกคน ที่อยู่อาศัยนะครับหนูชอบอยู่พื้นที่ชื้นสกปรกไม่มีใครวุ่นวาย นะครับอ่าอาหารนะครับหนูชอบทำรังใกล้ๆแหล่งอาหาร โอเคไหมเข้าใจนะเข้าใจข้อนี้นะ ทีนี้ ข้อที่หนึ่งในการป้องกันหนูเข้ารถนะครับส่วนใหญ่ที่หนูเข้านะครับจะเป็นห้องเครื่องยนต์นะครับเข้าไปทำรังแล้วก็ไปกัดสายไฟเกิดความเสียหายต่อรถเรานะครับถูกต้องไหมเอ่ยทีนี้ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าหนูชอบทำรังที่สกปรกดังนั้นหนึ่งเลยนะครับ ให้เราหมั่นทำความสะอาดห้องเครื่อง นะครับล้างห้องเครื่องอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับหรือว่าถ้า ล้างแล้วมันสะอาดแล้วนะครับให้เราใช้ผ้าเช็ดบ่อยๆเดือนละหนึ่งครั้งตรวจเช็คในห้องเครื่องนะครับอย่าปล่อยให้สกปรกเด็ดขาดอย่าปล่อยให้ฝุ่นจับเยอะเด็ดขาดล้างไม่เป็นทำยังไงล้างไม่เป็นเข้าร้านคาแคร์นะครับให้ผู้ชำนาญล้างให้จะได้ไม่เกิดปัญหาต่อชิ้นส่วนอุปกรณ์นะครับหรืออาจจะมีน้ำยาในการฉีดล้างทำความสะอาดห้องเครื่องที่ไม่เป็นอันตรายต่อระบบไฟอันนี้ก็สามารถใช้ได้นะโอเคนะเข้าใจนะข้อนี้นะทำความสะอาดห้องเครื่องนะอย่าให้สกปรกอ่าหนูไม่อยากอยู่นะครับต่อมาสองนะครับ ถ้ารถจอดนานๆนะครับจอดในบ้านให้เราหมั่นเปิดฝากระโปรงบ้างนะครับเปิดฝากระโปรงขึ้นแบบนี้เปิดฝากระโปรงไว้นะครับหนูมันจะไม่ชอบอยู่นะครับถ้าเราเปิดฝากระโปรงมีคนเดินผ่านนะครับมีเสียงมีแสงแดดเข้าหนูจะไม่ชอบอยู่อ่านี่ข้อสองนะเปิดฝากระโปรงไว้บ้างนะครับหรือถ้าอยู่ในบ้านตัวเองก็เปิดได้เลย นะครับต่อมาข้อสามนะครับอาหาร นะครับหลายคน หลีกเลี่ยงการนำอาหารเนี่ยทานบนรถหรือว่าถ้าจำเป็นต้องทานหรือว่าไปซื้อกับข้าวมานะครับครูตั๋งแนะนำหลังจากทานเสร็จหรือเอาลงแล้วนะครับเอาอาหารลงจากรถให้หมด นะหนูจะได้ไม่เข้ารถนะครับมันจะได้ไม่กินอาหารทีนี้ให้เราใช้สเปรย์ดับกลิ่น นะครับหรือทำความสะอาดในห้องเปิดกระจกไว้ระบายอากาศระบายกลิ่นอาหารออกนะครับแล้วใช้สเปรย์ดับกลิ่นพ่นนะครับ ไล่กลิ่นอาหารข้างใน อ่าได้แล้วอีกข้อหนึ่งแล้วนะต่อมานะครับ อาหารนะหนูชอบทำรังใกล้แหล่งอาหาร นะครับแหล่งอาหารของหนูก็คือ ถังขยะที่เราทิ้งเศษอาหารนะครับอย่าทิ้งเศษอาหารไว้ใกล้ๆรถ นะครับหลีกเลี่ยงการจอดรถใกล้ถังขยะ นะครับ อันนี้ช่วยได้จริงๆนะครับ หลายคนที่จอดรถในบ้านนะครับ แล้วมีถังขยะอยู่ข้างรถ และมีเศษอาหารทิ้งไว้ข้างรถ อันนี้เสี่ยงที่หนูจะเข้ารถเยอะมากนะครับ ดังนั้นถ้ามีเศษอาหารนะครับ ให้เอาไปทิ้งถังขยะด้านนอกบ้านนะครับ หรือไม่ควรจอดรถใกล้ๆที่ที่เป็นถังขยะ นะครับ หนูจะ ธรรมชาติเลย หนูจะชอบทำรังใกล้ๆแหล่งที่เป็นอาหารที่มีอาหารง่ายที่สุดแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดที่หนูจะทำรังกันนะ มาดูห้องเครื่องกัน จุดที่หนูจะกัดเข้าไปทำรังนะครับ มันจะอยู่ในนี้ ในช่องแอร์ ที่เจอหลายๆคนเจอใครเจอมาแล้วบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ที่หนูเข้าไปทำรังในช่องแอร์นะ มันจะกัดด้านข้างนี้ นะครับ ในรถบางรุ่น นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกเห็นไหม มันจะกัดเป็นรูเลย นะครับ แล้วไปทำรังด้านในช่องแอร์ นะครับ เนื่องจากในนี้ นะครับ ไม่มีใครไปยุ่งมันปิดฝากระโปรงไว้นานๆ ดังนั้นเราต้องเปิดฝากระโปรงบ้างนะครับ รถที่จอดนานๆนะ มันจะเข้าไปในนี้ สายไฟที่มันจะกัดสายพวกนี้นะครับ สายหัวฉีด Revo New Fortuner ระวังไว้เลยนะครับ สายหัวฉีด กัดแล้วรับรองว่าเป็นหมื่นแน่นอนนะครับ เสียเงินถ้าเข้าศูนย์นะครับ ซ่อมเป็นหมื่น มันจะมีฝาครอบตรงนี้ไง แล้วมันก็เข้าไปกัดข้างใน นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือมันจะเข้าไปด้านในนี้ แล้วมันไปกัดเห็นไหมครับ ที่ปัดน้ำฝน มอเตอร์ปัดน้ำฝนอยู่ด้านใน บางคันครูตั๋งเคยเจอนะครับ กัดสายมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับรถ เอฟ ซี ครูตั๋งมาบอกว่า พี่ช่วยดูที่ปัดน้ำฝนให้หน่อยไม่ทำงาน นะครับ เราก็เช็คฟิวส์เช็คอะไรก็ปกติ มาดูที่มอเตอร์ด้านในนี้นะครับ เปิดออกมาหนูทำรังกัดสายไฟนะครับ อ่าเห็นไหมสายไฟพวกนี้ อันตราย ดังนั้นนะครับ บางรุ่นจะมีตัวป้องกันหนูใส่มาให้ นะครับ เราใส่ได้ใส่ป้องกันไว้ของตั๋งใส่ไปแล้วนะครับ อยู่ด้านในจะเป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับ แต่ว่าเราก็ป้องกันไม่ให้มันเข้าดีกว่า นะครับ โอเคไหมเอ่ยห้องเครื่องก็ให้ทำความสะอาด นะ ทำความสะอาด แบบนี้นะครับ เช็ดก็ได้นะครับ ถ้าเราไปล้างที่ร้านมาแล้ว ทีนี้สักเดือนหนึ่งเราก็เปิดทำความสะอาดเช็ดนะครับ อันนี้จะช่วยป้องกันหนูได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งบางคนบอกว่าเลี้ยงแมวดีไหมครับครูตั๋งอ่าโอเค เลี้ยงแมวก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่ง ได้เช่นกัน แต่เราอย่าลืมเปิดฝากระโปรงให้แมวดูบ้างนะครับ ใน ห้องเครื่อง เพราะว่าบางบางบางครั้งเนี่ยแมวเนี่ยไม่ได้ปีนเข้ามา หนูมันก็แอบปีนเข้ามาได้ในห้องเครื่องเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเปิดฝากระโปรงแล้วเจอรอยเท้าหนู เดี๋ยวครูตั๋งขึ้นรูปไปให้ในคลิปด้วยนะครับ เป็นรอยเท้าหนูแบบไหน โอเคไหม ถ้าเจอแบบนี้แสดงว่ามีหนูให้ระวังมากๆเลยนะครับ ให้รีบล้างทำความสะอาดห้องเครื่องแล้วก็ หมั่นเปิดฝากระโปรงบ้างนะครับอ่ะโอเคนะ วันนี้ได้วิธีการป้องกันหนูเข้ารถกันไปแล้วนะครับ สเปรย์นะครับ แนะนำอีกตัวหนึ่งมันมีสเปรย์ที่เป็นสมุนไพรนะครับ จะเป็นกลิ่นฉุน เอาไว้ฉีด ในห้องเครื่องตามจุดต่างๆได้ ฉีดไว้กันหนูได้เหมือนกันนะครับอันนี้เห็นมีลงอยู่ในเพจหลายๆเพจลองหาดูนะทุกคนนะครับใครใช้อยู่บ้างนะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าได้ผลอะไรยังไงนะครับอ่าใครใช้วิธีไหนกันอยู่บ้างนะครับในการป้องกันหนูแต่ หลักๆตามนี้เลยนะครับสามารถนำไปใช้ได้นะ วิธีไหนได้ผลแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับแต่อยากให้ทำตามนี้ก่อนโอเคไหมทุกคนใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยสำหรับคลิปนี้ครูตั๋งสวัสดีครับ